ครับเลือกที่จะมาที่ A กลายเป็นว่าต้องวางที่ A เท่านั้นครับสำหรับ SLT ครับ มาดูครับเกม retake ของ DRX ครับ ได้ Dimensional Drift มาดาวได้ info แล้วแบบนี้ โอ้โห แล้วดู body block เอ้า แล้วทำไมออกมาก่อนอย่างนั้นล่ะ
แย่แล้ว
เอาดีๆ XuNa บอกเลยสถานการณ์สร้างวีรบุรุษครับ1-1 และเรียบร้อย 11-8 ครับ SLT เป็นฝ่ายนำ win สำคัญของ DRX ครับ พลาดครับ
Google Play Class ของ XuNa ครับหนึ่งในคนที่ถูกขนาดนะว่า Sova God ใน Ascension Pacific
โอ้โหเบนบอกที่ทำมาทุกอย่าง หายทอนเขาไปหมดเลย และนี่บอกเลยว่ามาโคบอกกำลังสั่งแผนอยู่
น้องๆไปนี่
<laughs> อู้แต่บอกเลย XuNa ครับผมแอบแปลกใจกับ flashback ดีกว่า เหมือน manage ในเรื่องของเวลา Dimensional Drift พลาดหรือเปล่าหรือยังไง คือการ body block ได้ info แต่สังเกตดีๆฟรียังไม่ได้เดิน